สวัสดีครับวันนี้เราจะ สาธิตนะครับการประกอบตู้อบบอนสีของเรานะครับเพราะว่า ดูใน YouTube แล้วจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับหาหาหายาก ตอนนี้เป็นขนาดหนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับยาวหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตรแล้วก็สูงหนึ่งเมตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูก่อนว่า ตัวนี้ ก็คือจะเป็นตัวนี้มันจะมีอยู่ เจ็ดเส้นนะครับตัวนี้จะมีอยู่เจ็ดเส้นนะครับเจ็ดเส้นก็ข้างล่างก็สี่นะครับข้างก็ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งก็เจ็ดพอดีตอนนี้ตัวสี่อันก็จะเป็น เป็น อ่าเป็นจั่วนะครับสี่อันเนี่ยจะเป็นจั่ว นะเป็นจั่วอย่างนี้นะครับเป็นจั่ว แล้วก็ ไอตัว สองอัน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 อย่างนี้ก็จะเป็นขานะครับเราก็จะมาตั้งให้ยาวเท่ากันก่อนนะครับแล้วก็จะเอา จะเอาตัวนี้สามทางนะครับไปแทรก นะแทรกตรงกลางนี้นะครับ สามทางก็เราจะแทรกตรงนี้ ก็จะเป็นขาสี่ขาพอดีนะครับก็จะได้สามทางไปสี่อันนะครับ อ่าก็ง่ายๆก็ ก็คือเราก็เอาส่วนนี้ไปแยกก่อน แยกก่อนตั้งต่างหากก่อนนะครับ อ่าตั้งต่างหากก่อนเลย นะ อ่า แล้วก็ เอาสี่เอาสามทางมาวางตรงนี้ได้เลย นะครับส่วนผ้าเนี่ยเราจะหนาประมาณ แปดสิบไมครอนนะครับบางบางทีก็ มันขาดตลาดนะครับเราก็ต้องซื้อตัวที่หนากว่านี้นะครับ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบไมครอนร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ แล้วแต่ลูกค้าใครโชคดีก็ได้แบบหนาไป อ่า อ่าก่อนอื่นนะครับเราก็จะ อ่าประกอบ ข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างก็จะใส่ตัวยาวนะครับสามทางฉากก็จะได้ไปหกตัวนะครับ อ่า อ่า นะครับ แบบนี้ แล้วก็จะใส่รอบไปเลยนะครับ ส่วนที่ พอใส่ตัวนี้เสร็จนะครับ เราต้อง เคาะนะครับเอาไม้เคาะให้มันแน่นเลย นะครับไม่ต้องใช้กาวนะครับ เคาะให้มันแน่นเลย สามทางฉากนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะใช้สี่ตัวนะครับ สี่ตัว โอเค เสร็จแล้วก็ใช้ขานะครับ ขาที่เราเอามาแยกเมื่อกี้นะครับไอตัวสอง สองนะครับ ตัวยาวสุดกับสั้นสุดนะครับไปข้างล่างข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหลังก่อนตัวยาว นะครับตัวยาวของขานะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ สามทาง แบบนี้นะครับสามทาง เสร็จแล้วก็ใส่อันสั้นข้างบนนะครับสั้น ลงไปเลยนะครับ อ่าใส่สั้นลงไปเลย แล้วก็ขาหน้านะครับที่เหลือ อย่างละสองนะครับ ใส่อันยาวอยู่ข้างล่างนะครับอันสั้นกว่าอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ส่วนคลิปล็อกเนี่ยผมจะให้ไป สิบตัวนะครับสิบตัวแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปตัดผมก็เอามาตัดนะครับก็จะได้สิบก็ได้ยี่สิบตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดเพราะว่าบางคนก็ใช้ แบบนี้ไปเลยนะครับบางคนก็เอาไปตัดนะ นี่เราก็ใส่ สามทางแทรกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ อันยาวนะครับอันยาวนี่ อันยาวแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ อันยาวกว่าเพื่อนนะครับอ่าก็คือตัวตัวที่ได้เมื่อกี้ตัวที่ได้ไป อ่าตัวที่ได้ไป เจ็ดเส้นนะครับเจ็ดเส้น อ่าเราก็ใส่ ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ อ่าโอเค อ่านะครับ ถ้าติดกาวเนี่ยต้องต้องระวังหน่อยใส่กาวเยอะๆหน่อยนะครับถ้าใส่กาวน้อยมันจะแห้งเร็วเวลาเราจะขยับมันจะยาก อ่า เดี๋ยวกลัวมันจะเอียงนะครับ แล้วก็ใส่ที่เหลือสองอันนะครับข้างบนเข้าไป อ่าเสร็จแล้ว ก็งอสี่สิบห้านะครับได้ไป อ่าสี่ตัวนะครับแล้วก็ใส่ข้างบนนี้เลย ต่อจากนี้เลยนะครับ ก็ใส่ หันจั่วขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ อ่าก็อันสี่อันนะครับ สี่อันที่เป็นจั่วนะครับ ก็ใส่เข้าไป อ่าอย่าลืมเคาะให้แน่นเลยนะครับ เอาไม้เคาะให้แน่นเลย อันนี้ผมจะสาธิตเฉยๆนะครับก็ ไม่ได้เคาะนะครับ เดี๋ยวแกะจะแกะอีก <laughs> แกะอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ ของไม่ ขาดตลาดนะครับ ต้องต้องขายตัวนี้ไปก่อน อ่า โอเคนะครับเสร็จแล้วเหลืออันเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ใส่จั่วข้างบน ใส่คาน เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ใส่ให้ครบ อ่าแบบนี้ก็จะครบ นะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ผ้ายางนะครับ ใส่ผ้ายาง อ่าใส่ผ้ายางเนี่ย ขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อนนะครับ อ่ะเราจะเอาลงก่อน เสร็จแล้วเอาผ้ายางมาปูนะครับ พลาสติกนะครับไม่ใช่ผ้ายาง <laughs> อ่าพลาสติกนี้ให้เหลือ ให้เหลือข้างเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งให้เหลือข้างละหนึ่งเมตรนะครับ ผ้ายางก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะได้ อ่ะ บางคนก็จะได้ยาว นะครับ อันนี้ อันยาว อันนี้จะยาวสี่เมตรนะครับ ถ้ายาวสี่เมตรมันก็จะยาวไป แล้วก็ต้องต้องไปตัด เพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ฝั่งยาว ตัวนี้ให้ ให้ยาวสามเมตรนะครับ เลือกมุมฝั่งที่ยาวสามเมตร บางตัวผมก็ได้ยาวเกินไปนะครับ เลือกยาวสามเมตร ดูใหม่นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับฝั่งนี้จะต่ำกว่าทำไมต่ำกว่านะครับเพราะว่า เราออกแบบมาเวลา เวลานั่งนะครับเวลานั่ง เวลานั่งเราบางคนชอบนั่งดูนานๆนะครับเราก็ นั่งเอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย เราก็ระดับมันจะดูสวยนะครับแล้วเวลาเราจะหยิบยกเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับเพราะว่ามันเราไม่ต้องยืนไม่ต้องก้มนะครับสามารถที่จะหยิบแบบนี้ได้เลย นะครับ อ่า แล้วก็หันหน้ามาฝั่งนี้นะครับ หันหน้ามาฝั่งนี้ เพราะว่า อ่ะดูระดับแล้วเดี๋ยวขอยก ขึ้นมาก่อนนะครับให้ได้หนึ่งเมตรโอเคก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ อ่าทำไมต้องหันมาที่จริงหันไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ได้เลยนะครับแต่เนื่องจากว่าพื้นที่มันแคบนะครับก็เลยหันมาฝั่งนี้ อ่า ที่เหลือเราก็เอาคลิปล็อกมานะครับ อ่าคลิปล็อกที่เตรียมมา ที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าส่วนสปริงเนี่ย ก็สามารถที่จะแกะออกได้นะครับสปริง แกะออกได้นะสปริง เหล็กเนี่ยเราแกะออกได้นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ อ่า ก็ดูให้ ให้ระดับมัน ให้มันพอดีนะครับ อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องให้เหลือเยอะนะครับ ไม่ต้องให้เหลือเยอะเราก็ล็อกได้เลยนะครับถ้าเราเอาสปริงออกเนี่ยเราก็สามารถที่จะกด ลงง่ายๆได้เลยอ่า นะครับถ้ามันไม่แข็งเกินไป พลาสติกก็จะไม่เสียแต่ว่าพลาสติกตัวนี้มันจะหนาก็ โอเคอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็จะ เอาข้างหลังนะครับขึ้นมาเลย เอาข้างหลังขึ้นมาก่อน คลุมมาก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะยาว ใครได้ ใครได้ยาวไปนี่โชคดีเลย นะครับโอเค อ่าคลุมข้างบนเลยนะครับ ถ้าถ้าได้ยาวไปเราก็สามารถที่ จะตัดแล้วก็เอาไปรอง ไปรองข้างในให้เป็นสองชั้นได้นะครับ อ่า ใครได้ไปเนี่ยโชคดี ของเรานี่ยาว <laughs> ยาวนะครับ อ่ายาวเนี่ยเราเอาไปตัดตัดได้เลย นะครับตัดได้เลย อ่ะ อันนี้ใช้กับสี่เมตรได้ ใช้กับตู้สองเมตรได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็ดึง อ่าเสร็จแล้ว อ่าหันมาทางนี้ก่อน นะครับ โอเค อ่าเราดึงจาก อ่ามุมข้างหน้ามาก่อนนะครับข้างล่างนะ ดึงขึ้นมา อ่าอันนี้ เราแง้มได้เลยแง้มก่อนนะครับ อ่าเราดึงจากข้างหน้านี้ อ่าเห็นไหม มันจะเกินหนึ่งเมตรนะครับ มันจะเกินเพราะว่าเราให้มาเกิน นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับก็เราก็ล็อก อันนี้ถ้ายาวแบบนี้เราก็ล็อกข้างบนได้เลยนะครับ ล็อกข้างบนได้เลย โอเค นะครับ อ่าทีนี้เราก็ พับให้สวยนะครับ พับให้สวยถ้า แบบนี้คือ อ่าเราไม่ได้ห่วง <laughs> เราอยากให้ลูกค้าได้ ยาวๆนะครับ อ่าล็อกไปเลยนะครับ พับเข้าข้างในนะครับ อันนี้พับเข้าข้างใน ยัดเข้าไปนะครับ นี่เราล็อกก่อนนะครับล็อกตรงนี้ก่อน นะครับกดได้เลยอ่า นะครับง่ายๆอ่าแล้วก็อีกข้างหนึ่งให้ยกนะครับยก เพราะว่าถ้า ถ้าเราลากเนี่ยบางบางถ้าพื้นมัน มัน มัน มันจะทำให้ พลาสติกบาดได้นะครับ ถ้าเราระวังหน่อยเราก็ไม่ต้องรอง ข้างล่าง อ่ะ แสดงว่า มันพอดี อ่าถ้าแบบนี้นะครับ อ่า ถ้า ไม่เสมอแบบนี้เราก็ล็อก ข้างก่อนนะครับ เอาข้างเอาข้างนี้ก่อน อ่ะ ข้างหน้าก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อน พับนะครับ แล้วก็ล็อก แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ พับนะครับ แล้วก็ล็อก เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็พับให้สวย พับเข้าข้างในนะครับ เราก็ล็อก นะครับ ทีนี้เราก็ยัดเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ยัดเข้าไปข้างใน นะครับเราก็ล็อกนะครับ โอเค อ่าทีนี้ มุมตรงนี้เราเราตัดได้นะครับถ้าไม่อยากตัดเราก็ พับให้สวยนะครับได้ พับให้สวยแล้วก็ยึด นะครับ เราพับมุมตรงนี้ให้สวยแล้วก็เรายึดเราก็ล็อกตรงนี้ทีหนึ่ง ครับล็อกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยล็อกก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ดูข้างหน้านะครับ อ่าข้างหน้า เดี๋ยวขอ ตัดก่อน ไม่พอ <laughs> สามสี่ห้า ข้างหน้าถ้าเราจะปิดให้สวยนะครับข้างหน้า อ่าเราต้อง เราต้องดึงตรงนี้นะครับให้ตึงก่อน ดึงมุมนี้ให้ตึงก่อนนะครับแล้วเรากด แล้วก็ดึงตรงนี้ให้ตึงนะครับ แล้วเราก็กด อ่าที่เหลือเราก็ นี้เพิ่มเติม ให้ อันนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเติมก็คือให้ ให้ตัดพลาสติกได้เลยนะครับ ตัดให้สวยนะครับแต่ก็ระวังอย่าให้ตัดตัดอย่าให้ลงเยอะเกินไปเพราะเราต้องใส่น้ำด้วยนะครับ อันนี้เราผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับประมาณไว้ก่อน เพราะว่า ประเด็นหลักประเด็นหลักอยู่ที่ บางคน จะ ประกอบไม่เป็น <laughs> ประกอบยากเพราะว่าไปดูใน YouTube แล้วมันไม่เหมือนของใครนะครับ โอเค อ่าอันนี้ในส่วน ข้างหน้านะครับ พลาสติกอันนี้ ยาวนะครับผมไม่ได้ตัดเพราะว่านี้ต้องส่งให้ลูกค้านะครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดตรงนี้ออก ตัดพลาสติกแล้วก็แต่งให้สวยเหลือแต่แต่งให้สวยอย่างเดียว นะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถที่จะล็อกได้อีก นะครับ อ่าเนี่ย ก็คร่าวๆก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ต้องต้องไปตัดเพิ่มนะ ต้องไปตัดเพิ่ม อ่าแค่นี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนนะครับเดี๋ยวสำหรับสองเม็ดกับสามเม็ดเราจะ ทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหนึ่งเม็ดก็ แค่นี้นะครับเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลย นะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า ห้า เก้า สี่ สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง ขอบคุณมากครับ